โอเค สวัสดีครับพบกับผม เอ็มในช่อง เอ็มครับ กับเกม Tales of Gaia อีกครั้งนะครับ ไปเร็วครับ ไปเร็ว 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 เราจะไปเร็ว พอดี อันนี้มันเพิ่งเต็มอ่ะ ไอ อะไรวะ เขาเรียกว่า <laughs> อะไรวะ ไอ สมกุญแจ ไปเราหาเมืองกัน โอเคนะครับ เราส่งกุญแจกันนะครับ มี 27 ดอกนะครับ ล่างช่างมัน <laughs> ปล่อยมัน มี 7 ดอกนะ ไปครับ กับเพชร 1,500 เพชรนะครับ โอเค ไม่เสียเวลาครับ ไปเลยนะครับ ไปเลย ไปเลย ปุ่มแดงเหมือนเดิม ไป โอเค ไปครับ ไปครับ เรียบร้อยครับ หมดแล้วกุญแจ เงินล้วนๆทีนี้ ไป ไป เกลืออีกแล้ว เอ้ย เรียบร้อย ไงล่ะ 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 โอเค ได้ของประมาณนี้นะครับ โถ่ อยากได้แหวน2ดาวอะ เศร้า ของ9มันต้องอะไรของไงวะ อ๋อ มีหนึ่งมันต้องใช้2นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ <laughs> มาสุ่มให้ดูเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไร คลิปนี้มาเร็ว มาเร็ว ไปเร็ว เคมเร็ว ซ่อมเร็ว โอเค ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ก็สวัสดีครับ
ยืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 กูจะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดดไม่มีแดดชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเทกันแทสเต็มไม่ให้เคสแรก